สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ อะไรในภาพ ณิชาโพสต์ล่าสุด คนบันเทิงแฟนแฟนบอกตรงกัน ต่างติดตามความเคลื่อนไหวของนางเอกดัง ณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวนิช หลังจากเจอประเด็นโดนแฟนนอกใจคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้สาวณิชาล้นหลาม ล่าสุด วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โพสต์อินสตาแกรม เผยภาพเดี่ยวสวยสไตล์หวานหวาน พร้อมแคปชั่นอีโมจิโบ บอกเลยค่ะ ว่าโพสต์นี้โพสต์เดียว คนบันเทิงและแฟนคลับแห่ไลค์เป็นแสน คอมเมนต์ ชมความสวยความน่ารัก และดีใจได้เห็นรอยยิ้มสดใสของเธออีกครั้ง